เจ้ามือเทอีธีเรียมกว่า100 ล้านบาท เจ้ามือเทขายอีธีเรียมกว่า 100 ล้านบาทเพื่อหันไปช้อนเหรียญเอาท์คอยน์ เมื่อตรวจสอบข้อมูล on-chain นะครับพบว่าตอนนี้นะครับมีเจ้ามือรายใหญ่ครับกำลังช้อนเหรียญเอาท์คอยน์อย่างบ้าคลั่งเลยนะครับข้อมูลจาก ล่าสุดนะครับพบว่าเจ้ามือรายใหญ่ครับช้อนเหรียญ Chainlink ครับหรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Link นะครับจำนวนมากเลยนะครับอันนี้คุ้นๆเลยนะเหรียญนี้นะครับ เจ้ามือหรือที่เราเรียกกันว่าวาฬเนี่ยนะครับได้ช้อน Chainlink กว่า 400,000 ลิงก์ครับซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ครับโดยใช้เหรียญ stETH ครับแล้วก็ USDC ครับในการช้อนซื้อนะครับก็เป็นข้อมูลของ Look On Chain นะครับข้อมูลจาก Etherscan ด้วยนะที่ถูกเผยแพร่โดย Look On Chain ฮะพบว่าเจ้ามือได้ช้อน Chainlink ไปจำนวน 411,142 ลิงก์ครับ ด้วย 1,757 stETH ครับที่ราคาเฉลี่ย 8.06 ดอลลาร์นะครับโดยก่อนหน้านี้ครับเมื่อ 20 กรกฎาคมครับเจ้ามือรายนี้เนี่ยได้ช้อนเหรียญ Chainlink เพิ่มอีก 65,723 ลิงก์นะครับ ด้วย 500,000 USDC ครับจำนวน Chainlink ทั้งหมดที่เจ้ามือรายนี้ช้อนก็คือ 476,865 ลิงก์นะครับซึ่งคิดเป็น 0.15% ของอุปทาน Chainlink ทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนในเวลาเดียวกันครับบริษัท A16Z นะครับซึ่งเป็นบริษัทธุรกิจเงินร่วมลงทุน VC นะที่แข็งแกร่งที่สุดในอุตสาหกรรมคริปโตครับ ได้ช้อนเหรียญ Maker ผ่านกระดานเทรด Coinbase ครับซึ่งเป็นกระดานเทรดคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานั่นเอง บริษัท A16Z ครับได้ฝากเหรียญ Maker จำนวน 1,380 MKR ครับซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ 1.52 ล้านดอลลาร์นะครับไปยังกระดานเทรด Coinbase ครับทำให้ตอนนี้เนี่ย address นะ0 x นะ1279 ซึ่งเป็น address ของบริษัทครับ มีเหรียญ Maker อยู่จำนวน 5,520 MKR ครับซึ่งคิดเป็นมูลค่า 1.5 ล้านดอลลาร์ครับ ราคาของเหรียญ Chainlink ในปัจจุบันอยู่ที่ 8.03 ดอลลาร์ครับโดยประมาณนะฮะแล้วก็เหรียญ Maker อยู่ที่ประมาณ 1,100 ดอลลาร์ครับผมแม่โอ้โหราคานะดีขนาดนี้เลยแหละฮะก็ ต้องดูกันครับว่าทำไมนะเขาถึงมั่นใจกับเหรียญลิงก์ตัวนี้มากนะใครที่มีอยู่แล้วก็ถือไว้นะใครไม่มีลองไปจับตาดูก็แล้วกันครับเผื่อว่าคุณจะมีเงินทุนไปช้อนซื้อไว้บ้างนะครับผมก็หวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับผมยังไงช่วย support ช่องนี้ด้วยฮะ ZKBstudio แล้วก็ Cryptotalk นะครับโดยการเติมเงินมาที่ True Money Wallet ครับเท่าไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ